สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีและก็ผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็มา ทำงานนะครับนอกพื้นที่นะครับมาที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ อยู่ที่บ้านไร่คุณนายนะครับ ที่วังน้ำเขียวอากาศดีมากๆครับ ให้ทุกคนมาดูต้นสับปะรดสีนะครับ นี่เขาเอาสับปะรดสีมาตกแต่งนะครับ บริเวณป้ายจุดเช็คอินของบ้านไร่คุณนายนะครับ สวยงามมากเลยครับ เป็นสับปะรดสีทนแดดนะครับ ทุกคน สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะครับ ครับและนี่นะครับก็จะเป็น ป้ายเช็คอินนะครับของบ้านไร่คุณนายนะครับวังน้ำเขียวนะครับเขาก็จะตกแต่งด้วย ต้นไม้มากมายนะครับ หลายชนิดนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะมีต้นสับปะรดสีด้วยนะครับ อันนี้เป็นสับปะรดสีแบบทนแดดนะครับ ทุกคนสังเกตว่าเขาจะใช้ดินเป็นวัสดุปลูกนะครับ ทุกคนนี่ครับ ไม่ได้ใช้กาบมะพร้าวนะครับ ทุกคน ก็จะสีสันประมาณนี้นะครับวังน้ำเขียวนี้เป็น อำเภอที่อากาศดีมากนะครับ ทุกคน น่ามาพักนะครับ ทุกคนใครผ่านไปผ่านมาโคราชก็ แวะมานะครับ ตรงนี้ แนะนำเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าใช้วัสดุจาก กาบมะพร้าวสับนะครับ ผมว่ามันน่าจะสีสวยกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ยังสีเท่านี้แล้วนะครับ ทุกคนดูนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นดินอย่างเดียวเลยนะครับล้วนๆสังเกตผมที่สวนที่บ้านนะครับ ใช้กาบมะพร้าวนะครับ มันจะสีสวยกว่าใช้ดินนะครับ ทุกคนแต่ก็แต่ก็สามารถใช้ได้นะครับ ทุกคน นี่ครับ ให้ดูการตกแต่งของเขานะครับ เป็นไอเดียนะครับ เอาผสมผสานกับไม้ชนิดอื่นๆนะครับ ทุกคน นี่ครับ สวยงามไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเขาก็จะจัดไว้อยู่ใต้ต้น กล้วยไม้หรือเปล่าเขาเรียกหางช้างนะครับ ตรงนี้เขาเรียกต้นหางช้างครับ ทุกคน นี่ครับ ก็จะเอาวางไว้ รอบโคน ของต้นหางช้างนะครับ ทุกคน สวยงามมากเลยนะครับ ทุกคนบรรยากาศดีๆครับ ทุกคนนี่ครับ วังน้ำเขียวนะครับ อากาศดีฝนตกนะครับ ช่วงนี้ก็จะ สดชื่นทุกวันเลยนะครับ ทุกคนนี่ครับ อันนี้เป็นต้นไม้อื่นๆนะครับ สวยงามมากครับ ตกแต่งเป็นธรรมชาติดีมากครับ สวยงามร่มรื่นครับทุกคน นี่ครับใครสนใจก็ผ่านไปผ่านมาก็มาพักนะครับ บ้านไร่คุณนายวังน้ำเขียวครับ นี่ครับมี มุมสับปะรดสีอีกนะครับทุกคน โอเคครับ ก็เอามาให้เป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่จะจะเอาไอเดียไปจัดสวนนะครับ ก็ลองดูเป็นแนวไว้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ กลับมาพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เอาเอาเดียวยกเดียว ห้ากิโลยังไหวก็เอา ห้ากิโลแต่เราไม่ไม่ทำ